เริ่มต้นด้วยข่าวนี้ก่อนเลยนะครับ เพิ่งมาตอน breaking news นะช่วงประมาณเช้ามืดที่ผ่านมา เพราะว่าเมื่อคืนก่อนนอนยังไม่เห็นนะ แล้วก็ตื่นมาตอนเช้ามืดเนี่ยเพิ่งจะโผล่มานะครับ ก็เป็นข่าวเรื่องของการกำลังจะไปเยือนกันแล้วนะครับสองท่านนี้นะฮะมีข่าวว่าแบบ อยู่ฝั่งเดียวกันนะก็นะ มีการจับคู่ให้กันแล้วกันนะว่าอยู่ด้วยกันนะครับ แต่ว่า ไม่ได้มีความสัมพันธ์กันแบบจริงจังนะด้วยการบินไปสานสัมพันธ์อะไรแบบนี้นะครับ ล่าสุดครับ คิมจองอึนเตรียมพร้อมจะบินไปพบกับวลาดิเมียร์ปูตินแล้วนะครับอันนี้น่าสนใจนะจะไปพบที่ มอสโกนะครับมอสโก seeking นะ secure more weapons supply from เปียงยางนะครับ to use Ukraine invasion นะฮะก็อาจจะมีการเจรจากันนะคุยกันถึงเรื่องของการ supply อาวุธเพิ่ม จากเปียงยางนี่ อาจจะไม่ไปรบเองแต่ส่งอาวุธให้นะครับให้ทางมอสโกไปจัดการต่อ นะอันนี้น่าสนใจนะก็น่าล่าสุดเลยเราไม่เคยเห็นสองท่านนี้ได้พบกัน ครั้งนี้สองคนนี้พบกันเพื่อนๆคิดว่าเป็นไง ระเบิดเถิดเทิงนะ <coughs> กินน้ำกันแป๊บนึง ก็ขอความเห็นแล้วกันนะครับถ้าสองท่านนี้เจอกันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ว่าตามข่าวของ Financial Times เนี่ยก็วิเคราะห์ไว้เรียบร้อยแล้วนะว่า น่าจะเป็นเรื่องของการช่วย supply อาวุธเนี่ยแหละนะครับ supply อาวุธให้กับทางมอสโกนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองดูนะคิดว่า plan น่า จะเจอกันเร็วๆนี้เลยนะครับเนี่ย the meeting between Kim and Putin เนี่ย significant step up military tie นะครับก็น่าจะส่งผลเรื่องของทหารโดยตรงเลยนะครับแล้วก็จะทำให้ความขัดแย้งเนี่ยหนักข้อขึ้นไปอีกหรือเปล่าแต่ ผมก็มองว่าไม่มีอะไรจะมากไปกว่านี้แล้วล่ะสำหรับความสัมพันธ์ของเกาหลีเหนือนะเขาก็ นี่ก็ extreme สุดแล้วนะจะให้มีความสัมพันธ์อะไรที่มันย่ำแย่ไปกว่านี้อีกระหว่างเกาหลีเหนือกับอเมริกาหรือยุโรปมันก็ นี่มันก็ extreme สุดแล้วนะสำหรับเกาหลีเหนือคือไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการเข้าร่วมกับ ปูตินเนี่ยมันก็ มีแต่เท่าตัวกับ คือมันต่ำสุดแล้วนะมันมีแต่เท่าตัวหรือไม่ก็อาจจะมีรอลุ้นมีโชคอะไรของเขาด้วยนะครับมองในมุมของเขานะก็ว่ากันไปเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งว่าจบแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับทั้งสองท่านเวลาเจอกัน นอกเหนือจากนี้เนี่ยยังมีความพยายามในการเจรจากันหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นทะเลดำนะเรื่องของการให้เรือสินค้าเนี่ยสามารถกลับไปส่งสินค้าได้เหมือนเดิมนะครับต้องบอกว่าไอ้สนธิสัญญาตรงทะเลดำเนี่ยมันถูกระงับไปนะเพราะว่ารัสเซียเองก็ โมโหนะบอกว่าทางยูเครนเนี่ยก็ผิดข้อสัญญาในขณะที่ยูเครนก็บอกรัสเซียผิดข้อสัญญาเราก็ไม่รู้หรอกว่าใครผิดใครถูกนะครับแต่ว่าความตึงเครียดนะมันเยอะนะมันมีสงครามกันอยู่แต่ว่าก็ต้องค้าขายกันเนี่ยมัน มันค่อนข้างที่จะเป็นภาพย้อนแย้งกันนะครับรัสเซียก็เลยไม่เอาด้วยนะครับล่าสุดเนี่ยก็เป็นการพบกันนะระหว่าง เอโดกันนะฮะก็ประธานาธิบดีของตุรกีนะครับแน่นอนแหละตุรกีเนี่ยอาสาสมัครเป็นกาวใจนะครับให้กับยุโรปกับอเมริกาแล้วก็เชื่อมไปทางปูตินนะเพราะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับปูตินนะและปูตินก็ค่อนข้างที่จะโอเคกับเอโดกันด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย มีการพบกันแล้วก็ปูตินเนี่ยยังไม่แน่ใจนะฮะยังไม่แน่ใจแล้วก็เนี่ยเอโดกัน said คือเอโดกันเนี่ยบอกมาว่าค่อนข้างมั่นใจนะรัสเซียเนี่ยจะ review นะฮะ revive the Black Sea Grain Deal นะเดี๋ยวก็อาจจะต้องมีการ คิดทบทวนกันอีกรอบนะว่าไอ้ทะเลดำเนี่ยตรงดีลตรงนั้นเนี่ยจะขออนุญาตเปิดทางให้เรือสินค้าไปต่อได้ไหมนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างกระทบแอฟริกาด้วยนะฮะแล้วก็เป็นพันธมิตรที่ดีกับทางรัสเซียด้วยนะอันนี้ก็น่าสนใจนะเอโดกันก็คล้ายๆกับอาสาเป็นกาวใจ <laughs> อ่ะดูกันต่ออีกทีครับว่าดีลจะเป็นอย่างไรนะฮะแต่ว่าทางมอสโกเนี่ยก็ยัง นิ่งๆอยู่นะฮะนิ่งๆอยู่ไม่ได้พูดอะไรขนาดนั้น